คือผมมีจุดยืนตั้งแต่ต้นนะครับว่าผมไม่ได้สนับสนุน พลเอกประยุทธ์ แต่ว่าวันนี้ถ้าหากว่าพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่าเรื่องมารยาท ทางการเมืองมันจะไม่สำคัญเท่ากับเรื่องอ้างระบอบประชาธิปไตยก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้พรรคร่วมรัฐบาลอาจจะกล้าแสดงออกมากขึ้นก็ได้ ถ้ามองจากข้างนอกนะครับ สถานะของรัฐบาลในแง่ของตัวเลขในสภา ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ ตัดสินใจอภิปรายแล้วก็อภิปรายแทบจะเรียกว่า รัฐมนตรีจากทุกพรรคเนี่ย อาจจะทำให้รัฐบาลต้อง ผนึกกำลัง ในการที่จะต่อสู้หรือว่าสนับสนุนซึ่งกันและกันมากขึ้นแต่ว่าผลของการอภิปราย จะมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็คงจะขึ้นอยู่กับเนื้อหานะครับผมแยกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่1เนี่ยผมมองว่าการอภิปราย รัฐมนตรี แบบเป็นรายบุคคล ที่มีหลักฐาน มีน้ำหนักในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นการเฉพาะ นะฮะซึ่งอาจจะชี้ให้เห็นถึงการทุจริต คอร์รัปชัน หรือความล้มเหลว ที่ชัดเจนเนี่ย อันนี้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ส่งผลต่อการลงมติ นะครับแต่ก็จะเป็นตัวที่บั่นทอน ความเชื่อมั่นความเชื่อถือในตัวรัฐบาลไปด้วยแต่ในแง่ของการอภิปรายในเชิงภาพรวมเนี่ย ผมมองว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย อาจจะส่งผลกระทบได้ไม่มากนะครับเพราะว่า สังคมก็อยู่ในลักษณะก็ค่อนข้างที่จะแบ่งขั้วพอสมควรนะครับแล้วก็โดยที่ปัญหาที่จะเป็นการอภิปรายโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นการพันกันระหว่างประเด็นเรื่องโควิดเรื่องเศรษฐกิจ และเรื่องอื่นๆเนี่ย นะโดยพุ่งเป้าไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผู้สนับสนุนรัฐบาลเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะยึดติดหรือยึดมั่นอยู่กับแนวทางของรัฐบาลอยู่แล้วแล้วก็มองว่าปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลนะครับ โอกาสที่ฝ่ายค้านจะไปเปลี่ยนใจ คนกลุ่มนี้เนี่ย คงทำได้ยากพอสมควรยกเว้นมี ข้อมูลหรือมีเหตุผลที่มัน จะแจ้งจริงๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ในญัตติซึ่งมีการ พูดถึงเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ผมมองว่าจะทำให้การอภิปรายไม่ราบรื่นคงจะมีการประท้วง คงจะมีปัญหากันเยอะมากว่าอะไรพูดได้อะไรพูดไม่ได้ซึ่งก็จะทำให้ส่วนใหญ่เวลาเกิดการประท้วงเยอะๆเนี่ยคนที่ดูก็จะมีความรู้สึกเบื่อหรือไม่ติดตาม คือผมมีจุดยืนตั้งแต่ต้นว่าผมไม่ได้สนับสนุน พลเอกประยุทธ์ นะครับในการ เข้ามาดำรงตำแหน่งครั้งนี้เพราะฉะนั้นก็คงไม่อยากจะไปวิพากษ์วิจารณ์นะในส่วนของพรรคซึ่งมีมติเข้าร่วมนะผมก็ได้แสดงจุดยืนผมแล้วก็ถอยออกมานะครับ เพียงแต่ว่ามีความห่วงใย ว่าสิ่งที่ผม เคยวิตกหวั่นเกรงเกี่ยวกับการบริหารงาน ของพลเอกประยุทธ์ ภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนี่ย สิ่งที่เคยกล่าวเอาไว้ว่าห่วงใยอะไรบ้างเนี่ยก็ดูเหมือนจะเกิดขึ้นเกือบตลอดเวลา ซึ่งก็ เป็นห่วงว่าจะทำให้ปัญหาหลายอย่างมัน เรื้อรังนะครับแล้วก็เสถียรภาพทางการเมืองนะครับไม่ใช่เสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาและก็ความแตกแยกช่องว่างในทางความคิด ก็จะมีมากขึ้น แต่ว่าเมื่อพรรคมีมติร่วมรัฐบาลแล้วก็ต้องทำหน้าที่ นะเพียงแต่ว่าผมก็คิดว่าคนจำนวนมากก็ยังคาดหวัง นะว่า ถึงแม้จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอะไรที่มันไม่ถูกต้อง หรืออะไรที่เป็นหลักการสำคัญที่เป็นอุดมการณ์เนี่ยก็ต้องยึดถือนะฮะแล้วก็ คงจะอ้างแค่เพียงว่าเป็นมารยาทของการร่วมรัฐบาลก็คงไม่ได้นะ แต่ว่าวันนี้ถ้าหากว่าพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่าเรื่องมารยาท ทางการเมืองมันจะไม่สำคัญเท่ากับเรื่องอ้างระบอบประชาธิปไตยก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้พรรคร่วมรัฐบาลอาจจะกล้าแสดงออกมากขึ้นก็ได้